บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเมยขะคันทัพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตา สุมาณาภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกโรธะมานุสิยาปชายะ ทิวาจารัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนระคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอะอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปะนีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปะนีตังยะทัชฌคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปายุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะทินทะคีโลปทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานินิพพาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐามมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจะตูหะปาเยหิ จะวิปมุตโตชาจาภิ ทานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธะ เจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชฌทายะอภัพพตาติถะ ปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยะถาพุสิตะเคคิมหานามาเสปะธรรมัสมิงคิมเหตทูปมัง ธัมมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวะโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเก ภวัสสมิงเตขีณพีชาอวิรุฬหิชันธานิพันติธีรายะ ทาแถมปะทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนัมสสามสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนัมสสามสุวัตถิโหตุสิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตตัง กินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัม ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสต สัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายัสมิงปินิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง พัมหมาจริยังกตังการณียังนาปารังอิทัตตายาติปัชชานาติติอิทามโวจะ ภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะ ปะนะเวยาการานัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะระเพทาจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายสังวัตตินะจาลภติ เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังเวทนาอาพาทายะ สังวัตเตยะระเพทาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายสังวัตตินะจาลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังสัญญาอาพาทายะ สังวัตเตยะระเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจาลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุนยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขารา อาพาทายะสังวัตตินะจาลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภาวิสสะนะหิทังวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพทาจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ยัสมาจักโข ภิกขเววิญญาณัง อนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจาลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังมา เอวังเมวิญญาณัง เอวังมาวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังอนิจจัง รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปัง อตินะอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปานีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปานีตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวา หีนาวาปานีตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปานีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติ เวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตตติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมหมาจริยัง กะตังการานิยังนาปารังอิทัตตายาติปัชฌานาติติอิทามโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานาวยากรณสมิง ปัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ